อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อนๆ ค่ะหลังจากคลิปที่แล้วนะคะได้นำเสนอการกราฟบนตอสามเหลี่ยมไปแล้วนะคะก็คาดหวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นะคะ วันนี้เราก็จะมากันกราฟกันต่ออีกตอนหนึ่งนะคะบนตอที่เรียกว่า Opuntia หรือใบเสมาค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ที่แน่ๆคือเพื่อนๆช่วยกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ค่ะเอาละค่ะตาม All About Cactus Channel มาได้เลยค่ะ ในวันนี้ ตอ Opuntia หรือที่เราเรียกภาษาไทยว่าใบเสมานะคะก็เป็นตอที่ราคาถูกหาได้ง่าย ตัดเองก็ได้นะคะตามบริเวณที่อยู่ใกล้ชายทะเลหรือเชิงเขานะคะตัดแล้วก็มาปลูกชำไว้ที่บ้านได้เลยค่ะลักษณะใบของเขาก็จะกว้างนะคะแล้วก็จะมีตุ่มน้ำประปรายกระจัดกระจายอยู่ทั่วไปก็ไม่เป็นอันตรายนะคะสามารถเอาหนามออกได้ง่ายๆเลยเพื่อนก็เลือกใบที่มีสีเขียวเข้มไม่แก่และไม่อ่อนเกินไปนะคะ วันนี้จะเป็นการกราฟตอตัดสดเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นอุปกรณ์ก็จะมีมีด มีแอลกอฮอล์สำหรับไว้ฆ่าเชื้อนะคะและถ้ากันหนามก็อาจจะมีเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นปลอกนิ้วนะคะสำหรับจับ ตัวหน่อของเรานะคะ แล้วก็มีปากกาไว้สักด้ามหนึ่งค่ะไว้เขียนชื่อของ พันธุ์ที่เราใช้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือสกอตเทปใสค่ะ กระถางหรือแก้วอะไรก็ได้นะคะพร้อมกับเศษวัสดุประเภทกระดาษหรือพลาสติกบับเบิ้ลค่ะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะลงมือเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ฆ่าเชื้อมีดก่อนแล้วก็เช็ดให้แห้งนะคะหลังจากที่เราเช็ดให้แห้งแล้วก็คือพร้อมใช้ ทีนี้เจ้าตัวใบเสมาของเราล่ะคะ ใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะแล้วก็อัดด้วยเศษวัสดุที่เราเตรียมไว้ ให้แน่นนะคะเพื่อให้เขาทรงตัวอยู่ได้ ค่ะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะมีดพร้อม ตอพร้อม จะช้าอยู่ใยละคะเอาละค่ะปาดเลยค่ะวิธีการปาดนั้นก็คือเราปาดตรงๆก็ได้หรือจะปาดโค้งมุม หัวท้ายก็ได้นะคะทำได้สองแบบเลย นะคะทีนี้มาดูว่าเมื่อปาดไปแล้วลักษณะภายในเป็นยังไง เห็นไหมคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตรงกลางของเขาเป็นเนื้อขาวๆ ตรงนี้ไม่ใช่ท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเอาเจ้าหน่อวางปุ๊ลงไปตรงกลางนี้ก็ กราฟไม่ติดนะคะ เพราะฉะนั้นท่อน้ำเลี้ยงเขาอยู่ตรงไหน ท่อน้ำเลี้ยงของใบเสมาจะอยู่ในบริเวณขอบรอบๆเลยนะคะ ติดกับสีเขียว อยู่ระหว่างสีเขียวกับเนื้อสีขาวด้านในที่เห็นเป็น รอยจุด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 นั่นแหละค่ะ โดยรอบเลยนะคะ เพราะนั้นเพื่อนจะกราฟลงตรงไหนก็ได้ในบริเวณขอบรอบๆนี้นะคะ ค่ะ เราก็เอาหน่อที่เหมาะสมกับขนาดของท่อน้ำเลี้ยงมานะคะ ปาดเขาให้เห็นท่อน้ำเลี้ยง แล้วก็ทำเหมือนกับที่เรากราฟบนตอสามเหลี่ยมค่ะ คือวางท่อน้ำเลี้ยงให้ชนกับท่อน้ำเลี้ยงของตอ จะสังเกตนะคะว่า เมื่อวางลงไปแล้วเขาจะเหลื่อมออกมาข้างนอกนะคะ เนื่องจาก ตรงท่อน้ำเลี้ยงนั้น จะต้องไปตรงกับท่อน้ำเลี้ยงที่อยู่บริเวณขอบของตอค่ะ จากนั้นก็ ใช้สกอตเทปใสนะคะ ตรึงเขาไว้ แบบประคองก่อนในอันแรกนะคะ เผื่อจะต้อง จัดแต่งเขาในกรณีที่เขาเกิดเคลื่อนที่นะคะ เอาล่ะค่ะ ถ้าอยู่ดีแล้วก็ใช้อีกเส้นหนึ่งนะคะ ติดทับลงไปหรืออาจจะติดเฉียงไขว้ไปมา2อันก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ วันนี้จะติดให้ดูแบบในลักษณะเฉียงเล็กน้อยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะลงน้ำหนักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ท่อน้ำเลี้ยงเขาแนบสนิทไม่มีช่องอากาศอยู่นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือรีดให้ตัวสกอตเทปเนี่ยติดแนบไปกับตอเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะติดให้ดู2ตอนะคะ 2หน่อนะคะ ค่ะ หน่อที่2คือข้อดีของการใช้ใบเสมาเนี่ยจะทำให้เราสามารถกราฟได้หลายๆหน่อ บนตอเดียวกันนะคะ แต่ต้องระวังให้มีช่องว่าง เพื่อให้หน่อเขาเติบโตได้นะคะ อย่างอันนี้จริงๆแล้วเราสามารถวางหน่อขนาดเล็กๆได้3หน่อเลยนะคะ แต่วันนี้ขออนุญาต ทำตัวอย่าง2หน่อนะคะ ค่ะ วางประคองแล้วนะคะ เราก็วางอีกเส้นหนึ่ง ลงน้ำหนักให้แน่นแล้วก็ รีดตัวสกอตเทปให้แนบไปกับ ตอนะคะ ลองจับดูนะคะ ถ้าเขาไม่โคลงเคลงไปมาก็แสดงว่าแน่นใช้ได้แล้วนะคะ อาจจะใช้อีกเส้นหนึ่งคาดทับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้สกอตเทป หลุดร่อนขึ้นมาอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ เท่านี้ละค่ะก็เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเขียนชื่อเอาไว้ด้วยนะคะว่าหน่อนี้คือหน่ออะไร อาจจะลงวันที่ไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าจำได้ก็ ไม่จำเป็นนะคะ เพราะว่าใน ช่วงระยะเวลา 7 วันนะคะ อันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็จะไปไว้ในที่ที่ไม่โดนแดดโดยตรงนะคะ สัก 1 สัปดาห์ หรือ 7 วันนี่แหละค่ะ เราก็ลองมาแกะดูค่ะ นะคะ อันนี้คือหลังจากที่เสร็จวันนั้นก็เอาลงปลูกในดินเลยนะคะ เพราะนั้นวันนี้ก็เลยต้องมาแกะในกระถางรวม ค่ะ เราสามารถใช้กรรไกรตัด ตัวสกอตเทปที่เราพาดขวางไว้ก่อนก็ได้นะคะ จะได้ง่ายขึ้น ค่ะ เนื่องจากระยะเวลา 7 วัน โดนความร้อนมากๆ สกอตเทปก็จะติดแน่นเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆยก เวลายกก็เช่นเดียวกันนะคะ ดึงสกอตเทปออกให้หมดทุกชิ้นก่อนเลยนะคะ แล้วยกพร้อมๆกัน นะคะ 7 วันก็จะติดแน่นดีแล้วค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำหรืออยากจะให้แอดทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เพื่อนเม้นได้เลยนะคะ ที่บริเวณช่องคอมเมนต์ด้านล่างค่ะ และอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ All About Cactus Channel ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ